เฮ็ดให้แนวพิงที่สามล้อ
สวัสดีค่ะพี่น้องมีลูกค้า
เฮ็ดหลังคาพร้อมเขาเก่าราคาหนึ่งอีก
เอารถ เขาเอิ้นรถหยังนี่พ่อตา
ซาเล้งนี่แหละของแท้ซาเล้ง
เออซาเล้ง
นี่แหละซาเล้งกันทุ่ม
มาซื้อของอยู่ร้านกับพี่น้องพี่น้องบ้านนี้ก็เลยเอ๊ะคือ งามแท้บ่เคยเห็นเนาะ
เมื่อผมบอกว่ามีคันเดียวเขาว่า
เอออุดรเราบ่เคยเห็น
อุดรก็บ่ใครมีก็บ่คือจังซี่
เออ
ส่งบ่เป็นจังซี่
งามงาม <laughs> แปลกดีเนาะ
แต่มันใส่หลังคาจังซี่งามแล้ว ต้องเพิ่มราคาขึ้นเท่านั้นว่าเขาสั่งที่ราคามัน
ข้างหลัง
อืม เขามาซื้อของอยู่ร้านแหมพี่น้อง ก็เลย
โอ้ยส่งของดีกว่าเราเจ้าขายของ
เขามาซื้อของอยู่ร้านเขามาข
ผมถังแก๊ส แก๊สเกียร์มือส่งได้บ่
นห้ำขนข้าวเปลือก
คนอยู่สิของอยู่
โอ้มีฮอดเบอร์โทร
แม่ก็มาก็ใส่ของบนรถ
โอ้พ่อใหญ่ซื้อมาแต่ไสเกาะ
นครสวรรค์
นครสวรรค์พะนะพี่น้อง
แห่งเดียวนี่นครสวรรค์แห่งเดียว
เออ
นี่มองนี่มองปิด
เออมีหม้องปิดพร้อม ปิดเบิ่งดู ล็อก
ปิดไม่ได้
ไม่ใช่เราต้องเอาอันนี้ออกก่อน
นี่แหละครับเรียกคุณแล้วก็ไม่ท่านเฮ็ดไหมเรียกรถเสียเดี๋ยวก็ใส่ได้คือเก่าหั่นล่ะ
เอาล็อกทีนี้ ล็อก
นี่เขา
ล็อกให้เพื่อนเลย เอาของขึ้นรถเสร็จแล้วล็อกเลย
ไม่ได้
แรงแรงเราไม่เยอะ
อยู่ไปทางคุณเนี่ยล่ะอยู่ไปทางดากตัว
นั่นไง เออนั่นไงพอแล้วพอแล้วเออ อืม
มันลงลพบุรีไปชลบุรี
นี่ตรงนั้น
ไปถึงแม่
มีกระจกพร้อม
ไปขึ้น
เด็กน้อยก็มัก
เฮียนไม่หลาน
โอ้ไอเดียดีเว้ย
เออ ไม่ได้ไปมาก
ซาเล้ง ซาเล้งเขตนครสวรรค์ อันนี้เขตอุดรบ่เคยเห็น <laughs> ขออัดคลิป ถ่ายคลิปลูกค้าไว้ค่ะพี่น้อง
นี่มัน
<laughs> ชอบไหมพี่โก้
อันนี้ก็เพราะว่าอาทิตย์นี้
ใส่กับข้าวไปขายคือสิดีแท้ <laughs>
หามือ
เอาไหมจ้าโลละ 1,000
เออ ขนข้าว
ขายขนมข้าวต้มก็ดี
บาท
เออเนาะเฮ็ดเป็น
ดีเนาะขายก๋วยเตี๋ยว
ขายมากไม่มากไรดีหมดน่ะ
เออขาย
เอาใส่ของต่อใส่
เออ เอา
อือ
ถังแก๊สเฮ็ดขายของ
ใส่ตู้ขึ้นขางซะเราก็
ขายผลไม้
ผู้สันผู้มาการค้าวะ
เนาะอืมไอเดียดี พ่อใหญ่ซื้อมาแต่นครสวรรค์ราคา
33,000
33,000โอ้
มันต้องหอนมองเลยแต่ว่าเดี๋ยวนี้อาจจะขึ้นนิดน้อยอาจจะขี้ก็ได้
เตี้ย
มันโดนแล้ว2 ปีแล้วเนาะ
โอ้2 ปีแล้ว
มีเริ่มไป2 ปีแล้ว
อืม พ่อใหญ่ไปเบิ่งทางใดเบิ่งทางเน็ตบ่
ลูกชายไปเห็น
ลูกชายไป
โอ
เขาไปอยู่นครสวรรค์เขา
เป็นครู่อยู่พุ่นเนาะ
้
มีแต่แนวนี้
ไปสอนโรงเรียน
อืม
รับจ้างเขาว่า
อยู่พุ่น
เตี้ย
แก้ของตลาดเช้านี่ของแก้ไปหันไปนี่เขาเอาเที่ยวละ50เที่ยวละ
เออ เออบ้านเฮามีแต่สามล้อเนาะ
100ของแม่ค้า แม่น
สำล้อกับอันซาเล้งติดมอเตอร์ไซค์เนาะ
บ้านเฮามีแต่มอเตอร์ไซค์
นี่ล่ะอันนี้ขึ้นเด้อ
เออ มีแต่มอเตอร์ไซค์
เออ
ตายบัดนี้พ่อใหญ่ซื้อของเพิ่นสิเมียบ้านแล้ว
อืม
นี่พี่สิพี่แก
อ่ะดูดูดูพ่อใหญ่เพิ่นจะไปจั่งใดนั่น
โอ้ยสนใจ
สตาร์ทหยังนั่น
อยากนั่งข้างหลัง
แบบนี้ก็ได้
เอาสตาร์ทแบบไหน
แบบนี้ก็ได้นี่
เอ้า สตาร์ทที่นี่บ่จ้าเอ้า
ตัด เออเออ แนวยันก็ได้ดิคันดูว่าไฟแบตเบิดเฮาก็ยันคือมอเตอร์ไซค์ก็ได้สองอย่าง
เอาติ โอ้ ติ
นี่แนวยันคือมอเตอร์ไซค์
ใส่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 
สมัยนี้
อันนี้คือว่าไฟแบตอันนี้มันมีเฮาก็ยันเอาคือ
โอ้ยโอ้ย สนใจแห้งเนาะ
เออเออเออ
มอเตอร์ไซค์ เขาเฮ็ดป้องกันไว้อยู่นี่
จ้า อ๋อ
พอซื้ออยู่นี่ล่ะ
เย่เดี๋ยว
33,000ซื้อมา2 ปีแล้ว
แม่น 2 ปี
อืมเบิ่งพ่อใหญ่เพิ่นสิไปแล้วบัดนี้
อย่างไรก็สิ34,000นี่แหละทุกมื้อนี่
เออ
สนใจ
มีเกียร์ถอยนำบ่โอ้เนี่ยนั่นๆๆๆถอย
ไปได้พร้อมแล้ว
โอ้แจ๋ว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 
ไปใส่นอนในการ
กวน
ที่ยาสูบบ่ครับ
นี่จ้า
ยังยัง
เดี๋ยวเด้อเบิ่งเบิ่งเพิ่นเพิ่นสิเมียบ้านแล้ว <laughs> ข้อยสนใจรถ <laughs> โอ้ถอยไปจั่งซั้นเลย ถอยก็ได้เดินหน้าก็ได้ นั่นไปแล้วบัดนี้ โอ้ยแจ๋วแจ๋ว แจ๋วบ่พี่น้องแจ๋วบ่จักได้จักคันบ่จ้า